อ๋อรถเราบ่ได้มันเบิด พยายามขึ้นเอาบ่จอดแท้แต่ว่ายามกลางเว็นเสียคนหลายๆมันเป็นตาจอดเบิ่งอยู่ เพื่อเมียงเขาเจ้าก็สิซอยเด้ กับเขาบ่ซอยพร้อมกว่า เขาบ่ค่อยสนใจกันเดะ คนไทย ยกเว้นแต่แบบ มีเหตุมีหยังสิจั่งไปมุ่งไปหยังกัน กูเลยไปน้ำมันหา อ๋อพี่ทำไมไม่ไปเลยล่ะถ้าจะขนาดนั้นแล้ว ไปเถอะ <laughs> คือแบบบ่เกิน120มันก็บ่ขึ้นเดะเอ้ยบ่เกิน120 103บ่ค่อยขึ้นปานใด ABS แต่ว่ามันก็ยังหายไปเดะ แต่แบบบิดแบบแรงๆก็ไป ผ่อนเสีย กำเบรกเสีย เอาแล้วมาแล้วสวัสดีจ้า ABS มาแล้วมันว่าจั่งซี้ล่ะ คันเราไปแต่รถน่ะโตบ่ไปนำมันก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเดะ การเข้าโค้ง มันสิเก๋งไหมเขาเอิ้นเออ คันโตเราบ่ไปนำมันต้องไปนำทั้งโตทั้งรถ นำกัน balance กัน ซั้นเขาสิมีคำว่า balance ไว้เฮ็ดหยัง อ๋อรถเราบ่ได้น้ำมันเบิด พยายามขึ้นเอาบ่จอดแท้แต่ว่ายามกลางเว็นเสียคนหลายๆมันเป็นตาจอดเบิ่งอยู่ เพื่อเมียงเขาเจ้าก็สิซอยเดะ กับเขาบ่ซอยพร้อมกว่า เขาบ่ค่อยสนใจกันเดะ คนไทย ยกเว้นแต่แบบ มีเหตุมีหยังสิจั่งไปมุ่งไปหยังกัน กูเลยไปน้ำมันหา อ๋อพี่ทำไมไม่ไปเลยล่ะถ้าจะขนาดนั้นแล้ว ไปเถอะ <laughs> ทำดีทำดี มึงจะขามมาเล่นนี่มึงก็บ่มาอยู่เล่นผีบ่เข้าใจงง ชื่อแบบบ่เกิน120มันก็บ่ขึ้นเด้เอ้ยบ่เกิน120 103บ่ค่อยขึ้นปานใด ABS เดี๋ยวมันก็ยังหายไปเด้ เริ่มแบบบิดแบบแห้งก็ไป ผ่อนเดี๋ยว กำเบรกเดี๋ยว เอาแล้วมาแล้วสวัสดีจ้า ABS มาแล้วมันว่าจังซี่ล่ะ โอ้ยอากาศดีดีวันนี้ ก็ไม่หนาวมากนะเพราะมันมีแดดมีอะไรอยู่ก็ร้อนไปด้วยหนาวไปด้วย สวยมากกับหอนเราละ แรงมากกับหนาวเนี่ยอากาศเนี่ยสุดยอดเลยคนเป็นไข่แซวซ่า <laughs> แต่มันไม่ใช่เราแน่นอนแหละ เฮ้ยวัยรุ่นสวัสดีเดี๋ยวไปเล่นด้วยไปเล่นกับวัยรุ่นก่อน โอ้บิดจำจำบิดจำจำบิดจำจำบิดให้มันหนีเลยฮะบิดจำจำ ออกจากโค้งให้มันได้ก่อนก็ว่ากัน ป่า กินข้าวยังลุง ไหล ฝ่างานคือหรอ หมาตัวนี้มันมักแล่นข้างทางเลยเวลารถมากวนตีนเนี่ยคือไงวะ หูขาวหรอก เย็ดเป็ด เมื่อเนี่ยมึงนี่ละกูจำมึงได้ <laughs> จับกูได้กันวะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเห็นรถผ่านแล้วเป่าเลียนของข้างทางเลยวะ จำกูได้กันบอกกูจำมึงได้อยู่มึงจะแสดงคำ กูจำมึงแม่นเลยล่ะ แม่มกูเชื่อว่าแลนค่ะมันอยู่มาตัดหน้ารถกูเสยอย่าเจ เกิดเป็นหมานี่มันสบายสุดๆแล้ว แต่ว่ากูไม่อยากเกิดหรอกเป็นหมาหรอก โอเคเจอกันมื้อแรกวู้ฮู้ เมื่อกี้เหมือนกูเห็นรถตู้เนตพรอำนาจเลย ไม่รู้ว่าเนตหรือเปล่าหรือว่าทีมงานเขาเจ้า จะมาทำไมมาหรือเปล่า มาเล่นคอนเสิร์ตไง เต็มถัง เต็มถัง โอ้แม่งหลายคักเซ็ง
เอ้ยว่าล่ะ
โอ้ทั้งแต่แม่งอะล่ะ
ไอ้ตัวนี้หมวกกันน็อกด้วย
คนบ่ใส่นี่แหม่มันขี่ได้จั่งใดวะ